วิจารณ์สนั่นแม่แอบนัดแซบชู้ แต่พาลูกไปด้วย ปล่อยให้เล่นไร้เดียงสา อนิจจาเด็กโผล่มาเห็นไม่รู้เรื่อง ปีนขึ้นเตียงด้วย ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ Mirror Media ค่ะ มีรายงานเรื่องราวที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ของจีน หลังปรากฏคลิปเฉาเผยเห็นแม่รายหนึ่งที่แอบนัดเจอกับชู้รัก แต่แทนที่จะไปคนเดียว เธอกลับพาลูกสาวตัวน้อยติดไปด้วย แถมปล่อยให้เด็กน้อยเข้ามาเห็นภาพที่ไม่เหมาะสม ขณะที่แม่กำลังเปลือยกายมีอะไรกับชายชู้ รายงานเผยว่าหลังจากนัดเจอกับชู้รักดูเหมือนว่าชายชู้จะเข้ากับเด็กได้ค่อนข้างดี เขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กหญิง และยังซื้อขนมให้ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่แม่เด็กกับชายชู้จะขึ้นเตียง แม่ก็ปล่อยให้ลูกสาวไปเล่นและเดินรอบๆโรงแรมตามลำพัง โดยไม่คิดว่าหลังจากนั้นลูกสาวจะโผล่เข้ามาในห้อง จังหวะที่ทั้งคู่กำลังเข้าได้เข้าเข็ม แม้ว่าเด็กจะโผล่เข้ามาเห็นภาพที่ไม่เหมาะสม ขณะที่แม่กำลังเปลือยกายมีเพศสัมพันธ์กับชายชู้ แต่หนูน้อยก็ยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ แถมยังจะปีนขึ้นเตียงมาหาแม่ด้วย จนแม่ต้องร้องห้าม ทั้งนี้พบว่าหลังแม่มีอะไรกับชายชู้จนเสร็จกิจ เธอก็ยังไม่ลืมหน้าที่แม่บ้าน รีบพาลูกสาวกลับบ้านไปหุงข้าวหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เหน็บแนม แม่ยังสาวรายนี้ว่า เธอช่างเป็นแม่และลูกสะใภ้ที่ดีจริงๆ ขณะที่คนอื่นต่อว่าพฤติกรรมของคุณแม่รายนี้ ว่าทั้งๆที่อยู่กับลูก แต่ก็ยังทำเรื่องแบบนี้ลงไปได้ยังไง ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ